ไปเป็นไงบ้าง ตอนนี้คุณสินส่งคนตามพี่
นี่ครูยังไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอพ่อทำขนาดเนี้ยครูยังไม่เลิกใช่ไหมผมอุตส่าห์เล่าให้ครูฟังทุกอย่างผมคิดว่าครูหวังดีอ่ะ ผมเชื่อใจครูอ่ะแต่ที่ครูทำดีกับผมอ่ะมันเป็นเพราะครูแค่อยากเอาแม่
มันไม่ใช่อย่างนั้นครูรักแล้วก็หวังดีอันดากับคุณเล็กจริงๆนะ
ถ้าหวังดีแล้วเป็นแบบเนี้ยมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูเลย
อันดา อันดาเดี๋ยวเดี๋ยวอันดาเดี๋ยวก่อนอันดา ยี่เห็นการ์ดวันเกิดไม่รู้ว่าอันดาจำได้เปล่าปีนั้นน่ะ คุณเล็กทะเลาะกับพ่อของเราเรื่องที่เขาไปซื้อคอนโดใหม่ให้ผู้หญิงคนอื่นแต่แทนที่พ่อเขาจะขอโทษเขาแม่งตีคุณเล็กซ้ำอีกแล้วพอครูเห็นครูก็ไม่เข้าใจเลยนะว่าทำไมผู้หญิงคนหนึ่งที่ทั้งรักลูกดูแลครอบครัวแถมยังตั้งใจทำงานเป็นอย่างดีอ่ะทำไมถึงไม่มีใครดูแลเขาเลยอ่ะ
พูดได้ดีแค่ไหนอ่ะครูก็ผิดที่เป็นชู้กับแม่
ทายาทหมายเลข1ดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน31และแอป oneD.